สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆน้าๆนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมครับ กับช่องคนชอบตกปลา channel นะ วันนี้ก็มาหมายเดิมอีกแล้วครับ หมายฮอตๆนะฮะ ในวันที่น้ำไหลหน่อยๆนะ ชาวนาก็สูบน้ำกันเยอะครับ น้ำเลยขยื่นหน่อยๆนะ น่าจะมีตัวกินนะ ก็เหมือนเดิมครับจะตกระยะ 2.7 นะครับ ไม่ตาย2ตะขอ จะมีตัวไหมจะได้ไหมจะเจอของใหญ่ไหมจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันนะครับ โดนครับนะโดนแล้วครับโดนครับโดนครับได้เดินครับพาเดินครับโดนแล้วครับโอ้โหตัวแรกมาแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ฮะ พาเดินครับตัวแรกมาแล้วครับ แต้มแรกเลย โดนครับนะ โดนครับปลาลอยกระมังนะโอ้โหลูกกระมัง กระมังอีกแล้ว กระมังครับสวยๆหนึ่งแต้ม กินไม่สวยไม่รู้ปลาอะไร อ๋อกระมังนี่เอง นี่สวยอยู่ครับนี่สวยอยู่ โดนครับนะไซสวยแล้วปลาอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าไซสวยแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้กระมังใหญ่ครับ มาแล้วครับกระมังไซสวยอะ นี่ครับ ไปสวยเลย กระมัง โดนครับนะโดนแล้วครับไอ้เอ้ยหลุดโอ้โหใส่สวยหลุดอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว หลุดโดนครับนะปลาอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าโดนอีกแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้กระมังฮะ นี่ฮะกระมังมาแล้วเข้าแล้ว สวยๆครับ กระมัง โดนครับนะไซสวยอีกแล้วนะมาอย่างนี้ไซสวยไซสวยครับอะไร โอ้กระมังใหญ่ครับโอ้โหมาแล้วครับ ไซสวยครับไซสวยกระมังใหญ่ งามเลย ไหลลงที่สวยตรงนี้ เนี่ย ไหลปื๊ดลงไปเลยสวยๆ เต็มปาก โดนครับนะไปแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรโอ้โหแกแหครับ นี่ฮะ แกแหเต็มปากครับ ไปแล้วกามาไหมกา โอ้โหกระมังอีกแล้วครับโอ้โหวิ่งมาเลยครับ ช่วงนี้ฝูงกระมังถล่มแล้ว มาเต็มๆเลยฝูงกระมัง โอ้โห นี่ครับ มาแล้วกระมัง สวยๆเลย กามังหรือเปล่ากามังหรือเปล่า นั่นกามังจริงๆโอ้ยนึกว่ากาอะไร กาอะไรวะ กระมังครับนะไม่ว่ากาอะไร กินวนๆหลายรอบแล้ว โอ้ยสวยงามแล้วกามัง กระมังฮะหนึ่งแต้มครับสวยๆ โดนครับนะมันเดินครับมันเดิน มันหลอกเราหลายทีแล้วเราไม่วัดมัน โอ้เดินครับเดิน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 แล้วเดินแล้วมันเดินแล้วปลากระมัง เนี่ย สวยงามนะครับ อุ้ยไปเลยครับหลุดเลย ยกมาหลุดเลยครับ โอ้ถอนแล้วครับถอนแล้วครับโอ้โห แค่นี้ยังไม่รู้ว่าถอนเลยหน่อยเดียวก็ถอนแล้วโอ้ยโอ้ยถอนแล้วถอนแล้ว ถอนแล้วครับโอ้โห กำมังแล้วครับนะ มันถอนปุ๊บเลยนิดเดียว โอ้บางทีก็ดูไม่ทันนะ นี่ครับสวยเลยอีกหนึ่งตัวกำมัง ว่าวอีกแล้ว ไปแล้วนะกำมังก็ครับสวยๆเลยลงปุ๊บกินเลย นกเขาจะมั่งโอ้โหปลาหมอครับโอ้โหลอยเลยฮะ โอ้ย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  เนี่ย คาบวิ่งเลยลงปุ๊บคาบวิ่งเลย หมอตะกลับไซสวย ปลากำลังกินเลยครับสึนามิจะมาอีกแล้วครับโอ้โห ปลากำลังกินนะลงไปกินแล้วตอนนี้สึนามิมาไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่า เอาละครับสึนามิฮะ ได้หลายตัวอยู่ ตอนนี้กินดีอยู่กินดีอยู่ แกถามว่าได้กี่ตัวแล้ว สึนามิมาปลาจะเปลี่ยนไหมเอ่ยตอนนี้ ไปแล้วครับสึนามิเรา มาทีไรเจอแกทุกทีครับ โดนครับนะสึนามิไปมันก็กินเลยครับ โอ้ยไม่กินเลยครับนั่นนั่นนั่น นั่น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  โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ฮะ นี่ครับ สึนามิผ่านไปมันก็กินเลยโอเคอยู่ ยกจากพื้นแล้วโดนแล้วถอนแล้วขนาดนี้ก็ได้แล้ว เสียเวลาหลายรอบไม่โดนนี่ไงนี่ไงมันถอนแล้วถอนแล้วเราไม่วัดโอ้โห สวยงามอยู่แล้วครับนะกำมังโน่นนี่มีแต่กำมังเลย นี่ครับ ไซส์สวยไม่ขี้เลยไซส์ สวยงามเลยครับ โอ้ยปลากำลังเข้ากำลังกินแล้วหมดเวลาแล้วครับ เฮ้ย ไปจามน้องคลิป โดนครับนะไปอีกแล้วครับโอ้โหบอกแล้วไปอีกแล้วปลากำลังกินเลยฮะ ปลากำลังกินแล้วกำลังเข้าเขาจะต้องกลับมาหมดเวลาครับโอ้โห นี่ฮะ เก็บของไปตกไปก็ยังโดนนะครับช่วงนี้ มังสวยๆงั้นเลยเนี่ยเก็บของไปตกไปฮะ กำมังสวยๆ มาดูปลารวมครับนะวันนี้นะครับปลารวม บ่ายโมงถึง3:30เองครับอาการไม่ค่อยดีเป็นหวัดด้วย โอ้โห พอได้ตัวนะปลา สวยงามครับนะปลาที่สวยเลย เข้าดีอยู่วันนี้ สรุปปลาเข้าดีครับนะปลากำลังกินเลยครับ แต่หมดเวลาพอดีครับ3:30ครับ สรุปปลากินดีนะครับวันนี้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ